คืนนี้จันนวลผ่อง มองและคิดถึงแต่เธอ มองมือจนมองมือถามว่าเธออยู่ที่ใด วอนในสายลม ซอมบี้อีกแล้วโอ้ สวัสดีกันด้วยนะฮะ พบกับผมเอาชีวิตรอด Minecraft หนึ่งจุดสิบเจ็ดจุดหนึ่ง อี พี ที่หกแล้วนะครับผมโย่ ซึ่งนอกรอบผมก็ได้สร้างจุดชมวิวที่เพื่อนๆเห็นกันนะนิดเดียว ผมก็ได้ครับเฟอร์นิเจอร์ เอามาตั้งแล้วก็ครับเตาหินแล้วก็ก่อแคมป์ไฟ นะฮะ แล้วก็ครับเทียนพรรษาเล่มหนึ่ง ซึ่งได้มาจากรวงผึ้งกับ ใย โอเค อี พี นี้จะทำอะไรงั้นเหรอ อี พี นี้เราก็จะลงเหมืองสักที จากที่เราไม่ได้ลงเหมืองเราจะสร้างบ้านมานาน แล้วก็คลิปที่แล้วเราก็ได้สร้างฟาร์ม มันมาป่วนสัตว์จริงๆ เราก็เก็บเกี่ยวแตงโมด้วยอ่ะ ชุบ ชุบ โอ้ข้าวโตแล้ว เราก็จะไปเก็บเกี่ยวผลผลิตกัน อ้าวโหอะไรเนี่ย ผลผลิตกันด้วย อ่า ชุบ อ่า เกี่ยวมาหน้ามาเกี่ยวช้าช้าเกี่ยวมาหน้ามาเกี่ยวเกี่ยวข้าวในนา ชุบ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  โอเค ใส่กล่อง ผลผลิต โอเคเลย ไหนเราไปดูบนบ้านสิ ว้าว สวยจุง ข้าคือผู้นำหมู่บ้านที่ยิ่งใหญ่ มาพร้อมกับความรับผิดชอบที่ใหญ่ยิ่ง โอเค คืนนี้เราก็จะนอนก่อนนะครับ ผมไม่ได้สร้างตัวบ้านมานานแล้ว Enter อืม อืม โอเค morning โอเค เราก็จะทำเหมืองแร่ด้วย โอ้จุกจุกเอ้ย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  โอ้ ไอ้นี่ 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 เล่นกับใครไม่เล่น ต้องปักทอดก่อน เพราะว่าผมรู้แน่ว่ามันมืดแน่ๆ ชั้นล่างเราเนี่ย โอ้โห บ้านเราโคตรหรู ประตูแมวนะครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ย พ่อมา ทำไมมันอยู่ตรงไหนอีก ตายหรือยัง ไปตายซะ โอเคนะฮะ เราก็จะทำเหมือง เก็บได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ เราก็จะขุดเหมืองใต้นี่กันเลย ไหนดูสิ ชุบโอเคเราก็จะทำหลุมตรงนี้เป็นเหมืองซะเลย ใช้ทางทุกทางให้ คุ้มค่าโอ้แตงโมโตเร็วเกิน ก็จะไปคราฟพวกก่อนนะฮะ ไอรอนหมดยัง ต้องใช้ให้คุ้ม ชุบ ชุบเก็บไว้ ก่อนลงเหมืองเราก็จะเตรียมอาหารด้วยนะ วางครึ่งหนึ่ง โอเคลงเหมืองกันเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืมผมจะสร้าง สร้างบอกว่าตรงนี้คือเหมือง โอเค ขุดให้มันลึกเลยนะครับโอ้ อ้าวอ้าว ชุบ ใช้น้ำไม่เป็นประโยชน์นะฮะ ขุดลึกอีกลึกอีกลึกอีกให้น้ำมันสิ้นสุดตรงไหน ชุบชุบชุบ ขุดให้กว้างไปเลย ชุบชุบ โอ้น้ำแรงจุง ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ชุบชุบ อ่าน้ำสิ้นสุด ตรงนี้สินะ จะขยายด้านข้างไปอีก ชุบชุบชุบ ชุบ ชุบ ชุบชุบ เราก็จะกั้นน้ำให้น้ำลงมาทางแนวดิ่งอย่างเดียว ชุบชุบ ชุบอะไรมานะ ชุบโอเค เปิดดูดิว่าน้ำมันจะทะลักออกมาไหม โอ้ลึกเหมือนกันนะเนี่ย ชุบ ก็ให้น้ำไหลลงมาแนวเดียวเลย ชุบ โอเค นี่คือเหมืองของเรา ถึงเวลาหาแร่ อืม ผมรู้นะครับว่าเพื่อนๆบางคนชอบขุดเหมืองอ่าถ่านอีกแล้วเอาดีกว่า วันนี้ผมเป็นคนเอาถ่านนะครับเพราะว่าถ่านจะหมดแล้วโอเคผมก็รู้นะครับว่าเพื่อนๆหลายๆคนเวลาขุดเหมืองนี่เพื่อนๆชอบขุดแนวดิ่งแบบนี้ปั๊บปั๊บปั๊บหรือว่าแนวชึกชักชึกชัก ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ทำอย่างนั้น ชุบ เดี๋ยวเราก็ต้องตกแต่งภายในให้สวยก่อน จึงจะขุดดิ่งได้ ชุบโอเค ชุบ โอเคเราจะตกแต่งแนวแนวนี้พอ ทั่วเคลียร์ สวย โอเคเราจะเริ่มขุดดิ่งลงแล้วนะ ชุบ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  อ้าว ชุบโอเค อึบอึบอึบ อึบอึบ อึบอึบ ว้าว อึบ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  ชุบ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  ขุดลงไป ไม่จะเจอถ้ำนี่ นานเท่าไรแล้วที่ในสวนลึก ไม่ได้มีใคร ทำให้ใจของฉันรู้สึก นานเท่าไรแล้ว ที่ในสวนลึกย่อย่อ เพื่อนๆก็อย่าเพิ่งเบื่อก่อนนะครับว่าผมร้องเพลงนะเพราะว่าโอ้โหแป๊ก เพราะว่ามันการขุดมันต้องสร้างอารมณ์ในการขุดนะฮะ ชุบโอเค ไอรอนเราก็หมดแล้วนะครับผมเราก็ต้องหาแร่ต่อ ที่ต้องเข้มแข็งต้องไม่อ่อนไหวต้องแสดงหัวใจนั้นแกร่ง ทางที่เปล่าเลย หากว่าความรักฟังอยู่ช่วยบอก ให้คำตอบฉันหน่อย ฉันฝืนรอคอยมีชีวิตลอยๆไม่ไหวอีกต่อไป สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังอกหักนะครับผมวันนี้ดีเจเป็ดก็จะมา ร้องเพลงให้ฟังนะครับแทนที่จะเปิดเพลง <laughs> ใครที่ฟังได้ก็ฟังนะครับใครที่ฟังไม่ได้ก็อุดหูก่อนนะครับผม สำหรับคนโสดนะครับผมก็ ร้องเพลงอะไรดีวะ ออกตามหาบางคนเพื่อมาคบกันแต่บางคนก็รอมา มั่วมั่วดำน้ำก่อน ฉันดูรู้เลย แต่ละคนจับมือเพื่อเดินก้อนกันต่างกับฉัน แล้วเขาอยู่ไหน ความรักจริงๆเป็นอย่างไร อยากจะรู้สักทีบ้างได้ไหมคู่แท้มีจริงจะออกมาฉันตามหา ปืนก็จะขายออกไหมเนี่ย ไม่เห็นมีเลย ปักไฟ อ้อขุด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 นี่เราถึงไหนแล้วเนี่ย ไหนใครยังโสดไม่เห็นมีใคร คิดเหมือนกันกับฉันเดินผ่านมาแค่ตัวเดียว ชุบชุบ โอ้เนี่ยขุดลึกมาพอสมควรแล้วนะเนี่ย เราจะเปลี่ยนเป็น สองฝั่งมาเป็นฝั่งเดียวนะครับเพื่อ ความรวดเร็ว ไฟหมดค่อยขึ้นไปนะครับผม ไม่ขึ้นดีกว่า อยู่ในนี้แหละ เพราะว่าเรามีทอชเรามีถ่าน โชคดีที่เราเป็นคนเอาถ่านมาเมื่อกี้ ว้าว ถึงชั้นไหนวะเนี่ย เฮ้ย คาพิษแล้ว แสดงว่า ไหนดูแกน แกน x แกน y ดิ ไหนวะ x y อยู่ไหน ดูไม่ ไม่รู้เรื่องนะครับ ไม่ได้เล่นนานพอดีว่า ชุบ redstone กันในชั้น redstone นะครับผม ชุบ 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 โอเค กดไปเลย แม่งเดี๋ยวลงอีก อ้าว ทอดหมด ชุบ โอ้สิบหกเลย ไป มือหนึ่งเราก็ถือไฟนะครับ อีกมือหนึ่งเราก็ขุดไปนะครับผม ลืมนึกไปได้ไงวะ โง่ตั้งนาน ชุบชุบ โอเค เราจะขุดซิกเซกไปเรื่อยๆนะฮะ ต้องขึ้นไปเผาเหล็กก่อน ไหนดูซิ เก้าอัน ชุบ เอ้ย วันนี้เราก็ต้องขึ้นไปก่อนนะ เพราะว่าได้แค่เหล็ก ก็เอาแล้ว ชุบ ชุบ อืม โอ้ สวยจัง โอเค ขึ้นไป คิดว่าปิดตรงนี้ดีกว่า ชุบ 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 ปิด ปิด เอาเว้ย เชี่ยแล้ว โอ้โห แม่งเอ้ย ที่ขุดไม่มี ชุบ โอ้ น้ำท่วม ปะโถเอ้ย ปิดปิด ไม่ได้แดกกูหรอก ถ้าให้ดีผมว่าควรจะปิดตรงนี้ ชบโอเค สวย ขึ้นลิฟต์นะครับผมเนี่ยลิฟต์น้ำ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว อืม โอเคเราจะไปเผาเหล็กตรงเตาดีกว่า ปึ๊บ เอาเหล็กดิบไปเผา ถ่านเก็บ เอาหินไปเก็บข้างบนก่อนดีกว่า โอ้ยนี่เรา พัฒนามาถึงยุคนี้แล้วหรือเนี่ย ชุบชุบชุบเก็บให้หมด เดี๋ยวผมจะไปตัดไม้นอกรอบด้วยนะครับ ไหนลองเด็กสาหร่ายดิเอาเอ้ยเด็กไม่ได้นี่หว่า โอ้ ชุบเอานี้มาตั้งตรงนี้ดีกว่า รูทำแผนที่ เสียงมันมาจากตรงไหนกันแน่เนี่ย ชุบโยโอเคนะฮะ สำหรับ part นี้ก็ ก็พอแค่นี้ก่อนนะฮะเดี๋ยว ไปให้อาหารวัวกันก่อนแล้วเราก็จะจบคลิปกันเลย สำหรับ Minecraft เอาชีวิตรอด อี พี ที่ห้ากันแล้วก็ พอจบคลิปพอแค่นี้ก่อนนะครับคลิปต่อไปก็ ผมจะมาเอาชีวิตรอดต่อนะฮะจะทำอะไรดีก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะฮะ พยายามจะลงคลิปบ่อยๆนะฮะผม ผมก็อัดคลิปดองไว้โอเค ขอตัวลาไปก่อนไปแล้วบ๊ายบาย